สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการที่เราจะเปิดร้านขายพรบนะครับหรือว่าสมัครเป็นตัวแทนขายพรบประกันภัยรถยนต์นะครับหรือว่าประกันวินาศภัยทุกประเภทนะครับก็สามารถสมัครและทำแบบนี้ได้นะครับหรือจะเป็นท่านที่ต้องการซื้อประกันของตัวเองราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบประกันรถยนต์นะครับ เมื่อสมัครแล้วนะครับก็สามารถซื้อได้ในราคาทุนเลยมีวิธีการสมัครยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับเข้ามาที่เว็บ 724team.com นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับตรงนี้ให้เราคลิกไปนะครับ ระบบก็จะทำการเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะอันนี้จะเป็นหน้าที่ผมแนะนำนะครับว่าผมคือใครนะครับแล้วก็ทำไมถึงแนะนำให้เพื่อนๆนะครับมาสมัครเป็นสมาชิกหรือว่าสำหรับท่านที่สนใจนะครับต้องการเปิดร้านขายพรบประกันภัยรถยนต์จะมีวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการทำยังไงนะครับ สำหรับค่าสมัครนะครับจะมีค่าสมัครอยู่200 บาทนะครับตลอดชีพเนาะแล้วก็นี่ครับวิธีการสมัครนะครับให้เราคลิกที่ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกไปนะครับระบบเขาจะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นฟอร์มในการกรอกข้อมูลสมัครสมาชิกนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับสามารถสมัครสมาชิกจากหน้านี้ได้เลยนะครับเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการกดตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกส่งข้อมูลการสมัครนะครับเมื่อส่งข้อมูลการสมัครแล้วนะครับของผมเนี่ยจะได้ ข้อมูลในการสมัครของเพื่อนๆนะครับเรียบร้อยนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ เมื่อได้ส่งใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากจะให้เตรียมในส่วนของตัวเอกสารประกอบการสมัครนะครับก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะครับที่ต้องเซ็นแบบนี้นะครับด้วยปากกาสีน้ำเงินนะครับนี่อันนี้จะมีแจ้งไว้เรียบร้อยนะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรับรองสำเนาบัตรนะครับก็คล้ายๆกันนะครับนี่แบบนี้นะครับจากนั้นก็โอนค่าสมัครไปที่บัญชีนี้นะครับ200 บาทนะครับ ผมนะครับจะทำการส่งเอกสารที่เพื่อนๆกรอกนะครับมาให้เพื่อนๆเซ็นนะครับเซ็นตรงนี้ด้วยปากกาสีน้ำเงินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับแล้วก็ส่งเอกสารข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ผมทางไลน์ได้เลยนะครับ ผมจะดำเนินการสมัครสมาชิกให้และส่งเอกสารส่งพวกรหัสสมาชิกให้ภายใน 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับทั้งนี้สำหรับท่านที่ต้องการซื้อนะครับเพื่อที่จะใช้ราคาทุนเนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยตั้งแต่ที่ได้รหัสสมาชิกนะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านไหนที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทักมาหรือว่าคอมเมนต์มานะครับเพื่อสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วหวังว่าจะได้มาร่วมธุรกิจกันนะครับสวัสดีครับ